ครับ แล้วมาเริ่มในครึ่งหลังครับ เป็นกรีนิการ์ดนะครับที่ยังได้บอลอยู่ แล้วจ่ายเบิ้ลเข้ามาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู แล้วเปิดโด่งขึ้นมาขึ้นเบียดกับผู้รักษาประตู ยังรับไม่ได้ครับสำหรับผู้รักษาประตูของกินิการ์ด เปิดทางด้านซ้ายครับ
ป๊อปให้ตรงกลางบอลพลิกแล้วป๊อปอีกทีนึงไปแตะโอ้โหออกด้านข้างครับ บอลแบบนี้จริงๆต้องพยายามต่อเข้าด้านในครับโอ้โหออกออกด้านข้างนี่โอกาสได้ประตูมันน้อยครับ ต้องพยายามหาจังหวะจบให้ได้ครับทางด้านกินิกาครับประตูนี่ตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับในครึ่งเวลาแรกครับ โอ้เราพลิกดูจังหวะนี้ความแข็งแรงครับให้มาจังหวะสุดท้ายกูดักสวยแล้วจังหวะนี้จะสวนกลับครับกินิกาสามคนครับหน้าพลิกเข้าขวาบอลแปะแล้วโอ้โหเนี่ยมีซ้อนสองครับ อ่าดูว่าตอนนี้เริ่มจะเร่งจังหวะให้เกมมันเร็วมากขึ้นครับทางด้านกินิกาครับครึ่งหลังเปิดฉากมานี่กระปี้กระเป๋าทีเดียวครับ อ๋อคือไม่ได้ไม่ได้ชุดที่แล้วอ่ะ ไม่ใช่เลยใช่ไหม อ่ะได้ได้ได้
เป็นลูกฟาวล์นะครับของเอราวัณยังไงจังหวะที่แบบบังบอลได้เปรียบครับ เข้าด้านหลังครับยังไงเรามัดระวังกันหน่อยนะครับ แล้วเอราวัณได้ฟรีคิกลูกนี้ จะยิงเลยครับเข้ามือประตูครับ รับไปอย่างสบายครับ แล้วยังไงครับลูกนี้ เหมือนผู้รักษาประตูมาเล่นนอกกรอบหรือเปล่าครับ เป็นการใช้มือครับเล่นนอกเส้นครับ เป็นลูกฟรีคิก ของทาง เอราวัณนะครับ แต่จังหวะนี้ครับเคลียร์ครับกดครับลูกนี้ติดบล็อกครับยังคงบล็อกไว้ได้ครับกองหลังของคินิกัส ต้องเคลียร์ครับ แล้วจังหวะนี้ขึ้นโมง ออกไปครับ เอายังไงครับเอาน้ำให้เพื่อนได้ครับมีการเจ็บนะครับ ต้องมีการเปลี่ยนตัวนะครับ ให้สัญญาณว่าไม่ไหวนะครับ ยังไงแล้วก็ต้องเซฟผู้เล่นไว้ก่อนนะครับ ครับเป็นฟรีคิกของคินิคาสนะครับ แล้วเปิดเข้ามาครับจะไขว้ครับแต่ต้องเคลียร์ออกครับ
แต่ทางด้านกินนิการ์ในตอนนี้ต้องพยายามหาประตูตีเสมอให้ได้ครับถ้าเกิดได้ประตูตีเสมอเมื่อไหร่นี่เกมสนุกแน่นอนครับ เปิดมาทางซ้ายลูกนี้โอ้ไปสุดท้ายแล้วยิงโอ้เสาแรกนี่ดูครับเสาตัวยืนมิดเลยครับ เออจังหวะนี้ครับ
อ่านทางนี้ดีครับอ่านออกว่าต้องยิงเสาแรกครับยืนปิดมิดเลยครับ
ใช่เรียกว่าอุ้ยจังหวะแบบนี้ถ้าจะตวัดแต่ว่าเสาสองนี่ยากครับเลนพลาดเลย corner kick ไอหนึ่งสองมาไม่ผ่านครับดุ๊กเตะทิ้งออกมามงสวนกลับมาก็ไม่มีใครครับตรงนั้นครับ โอ้โห ดูครับเกมแรกของกินนี่การ์ดครับมา ตามหลังนะเอราวัณอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้ครับเวลายังเหลืออีกเยอะครับทั้งสองทีมครับ ดักกลับมาได้ครับเอราวัณหมูฝากออกมาทางขวาครับ ตัดเข้าในแล้วจ่ายไม่ดีดักได้แล้วจะสวนกลับครับเอาแล้วตอนนี้ครับให้ทางซ้ายออกมา โอ้โหขึ้นเร็วไม่ได้ครับป๊อปโยกแล้วตู้ โดนเข้าแบบนี้นี่ฟาวแน่นอนครับ
เปิดยัดเข้ามาครับต้องเคลียร์ทิ้งครับ ทางด้านกองหลังของเอราวัณเคลียร์ทิ้งครับ
เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับของกินนิการครับตอนนี้ก็เริ่มจะ เรียกว่าพยายามทำเกมบุกครับทางด้านกินนิการเปิดมาไม่มีใครเอาจังหวะนี้ดักได้ครับบอลไปทางขวาครับโอ้โห จังหวะนี้ยังยืดขาอีกแย่ทิ้งออกหลังได้ออกข้างได้ครับ พร้อมให้อู้ย้อนหลังเพื่อนครับจังหวะสุดท้าย เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับ เดี๋ยวเอา แล้วจังหวะนี้ครับ ผู้ตัดสินโอ้เรียกมาแล้วมีใบเหลืองครับนี่เป็นเจตนาใช้มือเล่นครับจังหวะแบบนี้ครับแม่ไม่น่าเสียครับโอ้ใบเหลืองแบบนี้ครับ หลายๆที่มาเสียใบเหลืองจากการเข้าสกัดลูกบอลครับแต่ว่าจังหวะแบบนี้โดนแบบไม่น่าโดนนะต้องบอกอย่างนั้นครับ
ใช่ครับ ใช้มือครับไปปัดจังหวะที่เขาจ่าย
เดี๋ยวจะสวนกลับมาแล้วครับแหมกินการถึงก่อนแล้วดูจังหวะนี้ปั๊มบอลกันจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสู้ออกมาโอ้โห บอลยังเป็นใจกับทางด้านเอราวัณครับแล้วทุ่มเร็วออกมาทางซ้ายครับหมู โดนดักสองคนโอ้โหยังแก้ตัวได้ดีครับ ไปได้ครับให้ไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับโอ้โหแต่บอลยาวเกินไปครับแม่แล้วจะเปิดเร็วลูกนี้ก็ไม่แม่นอีกครับเอราวัณ ให้ออกมาทางขวาครับดูเปิดยาวลูกนี้ปอนมงได้แต่ก็รับเข้าซองของศัตรู จะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าด้านสนามเดี๋ยวรอลูกตายก่อนครับ เดี๋ยวรอลูกตายก่อนครับ โอ้โหทิ้งยาวมาแล้วน่าจะมีการเปลี่ยนตัวด้านหน้าสนามครับ เปลี่ยนกี่คนครับบอกผู้ตัดสินเลยครับ น่าจะสองคนครับสามหรือเปล่าครับโอ้โห
ต้องปรับเกมนะครับเหมือนเกมลุกยังติดติดขัดนะครับสำหรับคินิการครับ
โอ้ ใช่ครับ
ต้องปรับผู้เล่นในแนวลุกลงมานะครับ
เดี๋ยวว่าแต่แนวลุกเลยนี่ปรับแนวรับสองคนด้วยครับแม่ แนวลุกนี่ตอนนี้เป็น ปอนกับป๊อปครับแล้วก็ปอนอีกคนครับส่วนแนวรับตอนนี้เป็นแม่ เป็นทางด้านเบิร์ดกับบิ๊กครับ อ่าเรียกว่าสองกองหลังของนั่นกินนิการนี่พี่น้องกันเลยครับ
อ๋อใช่ครับ
บิ๊กเบิร์ดครับ
แหม
เอาดักสวยปอนให้ลูกนี้ทางซ้ายครับ จับแล้วยิงโอ้โหบอลมันเบาไปหน่อยครับแม่
ครับเหมือนลูกยิงไม่ค่อยเต็มเท้าครับต้องรีบยิงครับ
ก็เรียกว่าจังหวะแรกจับบอลไม่ดีเองด้วยครับ โอ้โหแล้วโถมมาจากด้านหลังนี่ฟาวแน่นอนครับต้องระวังครับ
ยังไงต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับจังหวะ กระทบกระทั่งในเกมนะครับ
ใช่ครับโอ้เข้าข้างหลังเลยเนี่ยฟาวแน่นอนอยู่แล้วครับ
อ๋อใช่ครับ
ตามเรียกว่ากฎกติกาสากลเลยครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
แล้วปั๊มกันครับลูกนี้บอลออกข้างครับ
อ๋อไม่ใช่โบโบครับปอมถ่ายวิดีโออยู่
แล้วเอราวัณจะ
ได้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 
ทุ่มไกลเข้ามาหน้าประตูครับแล้วขึ้นเทงลูกนี้จะวิ่งเข้าซ้ำครับ ยังบุกเคลียร์ครับกองหลังของเอราวัณ
ใครอ่ะ
แล้วได้ทุ่มอีกครั้งนะครับ
ฝากไว้ก่อน
ทุ่มยาวหน้าประตูปอนขึ้นมงเช็ดให้เพื่อนเสาสอง ยังเก็บได้แล้วโดนแย่ครับออกข้างไป มีการทุ่มมาที่ปอนครับพลิกเข้ามาโดนตัดแล้วจะสวน ไม่ผ่านครับยังดักได้ครับ ยังคงดึงบอลนะครับแล้วจ่ายทะลุเพื่อนจะพลิกไม่ผ่านครับยิงซ้ำแล้วลูกนี้ข้ามคานครับ เดี๋ยวว่า หันมาเจอบอลก็ใส่เลยครับข้ามคาน
สำหรับทีมนี้การ์ดนี่ตอนนี้ ต้องมองถึงหนึ่งคะแนนก่อนด้วยบางทีเดี๋ยวดูครับเอราวัณนี่ ประตูเดียวก็สามแต้มเหมือนกันครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามครับ เอาแล้วเสียบอลจังหวะนี้แม่แต่ยังแย่ที่บอลครับจังหวะสุดท้ายครับสำหรับเอราวัณ โอ้เล่นยากตอนนี้เพื่อนขึ้นไม่ทันครับ
ดูกับผู้เล่นของเอราวัณครับจะประกบปอนนี่ครับประกบติดเลยครับทำอะไรไม่ถนัดเลยนะครับ
ใช่ครับอ่ะ ถ้าศูนย์หน้าโดนประกบติดเอ้าแล้ววันนี้โอ้ยจังหวะสุดท้ายแม่กองหลังนี่เหม่อไว้หน่อยเมื่อสักครู่ครับป๊อป
เกือบจะได้พักอกและจักรยานอากาศเลยครับลูกเมื่อกี้
ปอน ใช่ครับโอ้เรียกว่าตอนจังหวะพักอกนี่บอลมันแรงไปนิดหนึ่งครับ เบิร์ดครับขึ้นหนึ่งซ้ายครับคีนิกาส ไอ้อุ้ยเบาเกินไปจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนเล่นง่ายครับมาให้มาแต่ว่ายังเก็บบอลโอ้ดูครับไปทิ้งออกมาโมงหนุนอีกทีนึงเอ้าแล้วโอ้โหพักอกยิงโอ้โห นี่ครับผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรจังหวะเมื่อสักครู่ครับนี่ได้จบด้วยครับทางด้านเอราวัณเอฟซีแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบครับ
ใช่ครับพลิกเข้าเหลี่ยมเท้าขวาแล้วกดเลยครับ แต่ลูกมันข้ามคานออกไป
จะเปลี่ยนอีกคนหนึ่งนะตอนนี้ทางด้าน กินนิกาสครับ ป๊อกเล่นสั้นๆครับ ดิฟ ป๊อก เปิดยาวไปเสาสองมงทิ้งออกมาได้เตะจังหวะสองเบิร์ด พักอกแล้วดูครับจังหวะนี้ล็อกเข้าในแล้วแย่ได้หรือเปล่าจังหวะสองเบิร์ด ล้มไปฝาแล้วจังหวะนี้มาจากด้านหลังครับ
ครับเป็นการผลักจากด้านหลังครับยังไงก็ฟาวอยู่แล้วครับผลักจากด้านหลัง
จังหวะไปเสียบอลครับ เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่เหลี่ยมเสียเปรียบครับ
ใช่ครับ ครับ
พยายามจะไปแย่งคืนกลับมาแล้วทำฟาวล์ครับมา เอาแล้วฟรีคิกวิ่งมาตะบันด้วยขวาตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับมา เวลาเนี่ยตอนนี้หมดลงไปเรื่อยๆครับ จะได้คืนสักประตูหรือเปล่าทางด้านกินนี่การครับโอ้โห ดูครับก็ต้องบอกว่าเสียประตูไปพลาดเสียประตูตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกครับ เอาแล้วดูพลิกมาได้ให้ทะลุช่องสวยโบยิงแล้วโอ้โหนี่ครับเรียบร้อยเลยครับมาประตูที่สองของของตัวเองครับบูครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเล่นได้อย่างโดดเด่นเลยครับในแดนหน้าของทางด้านเอราวัณเอฟซีครับ
ครับต้องชมผู้เล่นในแผงกองกลางครับเมื่อกี้ที่ตัดบอลได้และจ่ายทะลุช่องมาอย่างสวยงามครับ
ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายครับโบพลิกจริงครับไม่เหลือครับ
โอ้เปิดมาทางซ้ายครับไม่แม่นครับจังหวะนี้ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับ ป๊อปให้ไม่ดีซะแล้วครับแล้วดูครับโอ้โหจังหวะนี้เปิดก็รับเข้าซ้อมผู้สาตู เล่นสั้นเลยครับให้ออกมาครับกินิกาสเบิร์ด เหลือเวลาห้านาทีครับ ถือว่าจริงๆถ้านับกันตามเวลาในสองประตูในห้านาทีนี่บอลเจ็ดคนนี่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ
พอจะเป็นไปได้เหมือนกันครับ
ใช่ครับใช่ เคยมีเห็นนะครับสองนาทียิงสองลูกมีมาแล้วนะครับ เป็นสไลด์บอลออกไปได้ครับ แล้วกิติการก็ทุ่มนะครับ มาแล้วพลิกไม่ผ่านครับ แล้วเปิดขึ้นมาจะหลุดหรือเปล่าครับผู้ทำตัวครับวิ่งออกมาตัดไว้ได้ครับ ผมทำได้ดีครับ
ปอนโยกเข้าในมาแล้วขวาออกมาทางซ้ายครับเบิร์ด ป๊อป ปอนต่อกันสวยครับอาจังหวะนี้แม่ยังเตะที่มาได้บิ๊กตอนนี้ดันขึ้นเกินขึ้นสนามครับดูครับกองหลัง ปอนโอ้ช้าเกินไปครับจังหวะสุดท้ายบิ๊กบังแล้วคืนไปผู้สาตู เตะเปิดจังหวะเดียวสวยด้วยแต่ว่าแม่เพื่อนจับบอลแล้วยังไงครับให้ออกมาทางซ้ายครับยังได้ครับปอนโยกเข้ามา ตัดเข้าในแล้ว แม่บอลมันติดแข้งติดขาดูครับ ข้ามฟ้าออกไปทางซ้ายครับยังได้อยู่บอลอยู่ทางซ้ายครับป๊อป กลับมาตั้งกันใหม่ครับปอน ลงไปหนึ่ง ยังไงครับจะไปทางขวาเล่นยากไปหน่อยดูครับ ย้อนกลับมาบิ๊ก ให้จังหวะมาเบิร์ดแต่งแล้วซ้ายป๊อปไหลทะลุไม่ถึงอีกครับแม่เราจะสวนกลับจ่ายไม่ดีด้วยครับดูครับตอนนี้ห้อยหมูไว้คนเดียวครับทางด้านเอราวัณเอฟซี บิ๊ก โอ้แล้วไม่จับบอลเล่นนะจังหวะนี้ครับ
จะยิงตามน้ำนะครับ
ต้องบอกว่าลูกนี้จะยิงตามน้ำก็ไม่ใช่ต้องบอกว่าจะไปยิงทวนน้ำ
น่าจะทวนนะครับ
ใช่ครับแต่มีการเปลี่ยนตัวด้านสนามครับ
วืดเลยครับ
ผู้ตัดสินให้เปลี่ยนตัวก่อนครับด้านข้างสนามครับ เพาะเล่นสั้นครับเอราวัณ ให้ยัดมาสวยครับเราดูว่าพลิกลูกนี้ยิงโอ้โห สามศูนย์เลยครับโอ้เอราวั ดูครับ แล้วต้องบอกว่าเป็นแฮตทริกครับหมูครับโอ้โหนี่คนเดียวสามประตูครับแม่
วันนี้เล่นได้โดดเด่นจริงๆครับลูกนี้แล้วแล้วก็พลิกเข้ามาแล้วก็ยิงแบบเล่นทางเลยครับแปร เสียบเสาสองเข้าไปอย่างสวยงามครับ
ใช่ครับโอ้นี่แกชื่อหมูเลยแต่แกเล่นไม่หมูเลยครับแม่
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าสามลูกที่แกได้มานี่ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับ ความเด็ดขาดในการจบสกอร์นี่ต้องบอกเป็นความแตกต่างกันระหว่างทั้งสองทีมนี้ครับ
ใช่ครับ ไม่ใช่ว่า มีโอกาส
จริงๆการต่อบอลผ่านบอลในกินนี่การอาจจะทำได้ดีกว่าเล็กน้อยครับ
ใช่ทำได้ดีใช่ครับแต่จังหวะการจบของกินิการมันไม่เด็ดขาดเหมือนเอราวัณครับ
ใช่ครับเอราวัณนี่ศูนย์หน้าเขามีความเด็ดขาดครับ
ใช่ครับต้องบอกว่าไม่หมูนะครับ
<laughs> ไม่หมูครับไม่หมูจริงๆครับเกมที่แล้วที่เจอกับนครชัยพลาสติกนี่ก็ถือว่าเล่นได้ดีครับกองหน้าคนเดียวของทางด้านเอราวัณครับ มีความแข็งแรงมีความเด็ดขาดในการจบสกอร์ครับ
อ่าแล้วหลุดครับลูกนี้อีกแล้วครับลูกนี้โอ้โหต้องชมผู้ทำครับดักทางครับล้มตัวครับเซฟด้วยเท้าครับเซฟออกมาได้ครับ แล้วจะทุ่มต่อครับเอราวัณ บอลตัดได้แล้วบอลกระชากหลุด แตะยาวลูกนี้ครับ เหมือนโดนสกัดครับ แล้วเล่นจ่ายเข้าไปตรงกลางครับมาที่ปอน บอลพลิก แล้วจะยิงครับลูกนี้ชันแล้วแล้วยังได้อยู่ครับของโอ้โหครับลูกนี้น่าเสียดายครับแต่บอลไม่ดีครับว่าจะแตะแล้ว ถ้าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ อาจจะเร่งจังหวะเกินไปครับ
สีมาทางขวาลูกนี้เอาปั๊มกันจังหวะสองเตะทิ้งออกไปเลยครับ ก็ต้องบอกว่าความ กองหลังของทางด้านเอราวัณเนี่ยมีความเด็ดขาดครับจังหวะตัดบอลหน้านี้ไม่มีการเสียดายบอลครับ
อ๋อใช่ฮะสกอร์ขึ้นนำก็ต้องอย่างนั้นแหละครับ
ทดเวลาบาดเจ็บนี่สามนาทีครับโอ้โหนี่ทดกันต้องบอกว่าเหมือนฟุตบอลสิบเอ็ดคนเลยครับ
ใช่ครับมันมีจังหวะที่เจ็บ จะต้องใช้เวลายาวครับ ลูกนี้ยิงครับไม่ตรงกรอบครับถือว่าทำได้ดีครับแต่ยิงจังหวะสุดท้ายจบไม่จบไม่ลงนะครับ
จับแรกไม่ค่อยดีด้วยครับพอจับแรกแล้วบอลมันล้นไปทางเท้าขวาเยอะครับ
ใช่ครับ ครับ ยิงไปแล้วเหมือนบอลบอลลำเอียงนะครับเข้าข้าง
โอ้ยดูจังหวะนี้ก่อนครับแล้ว โอ้โหนี่ครับ คราวนี้ไม่ใช่หมูครับที่นั่นเอราวัณครับป้า โอ้โหต้องบอกผู้สาประตูครับจังหวะนี้ออกมาแล้วเข้าไม่ถึงครับ
นั่นแหละครับลูกทีเด็ดทีขาดนะครับ ในจังหวะการจบสกอร์จบก็ไม่ลงครับสุดท้ายโดนสวนตูมเดียวแล้วก็ยิงเข้าเลยครับ เป็น สี่ศูนย์ ครับเอราวัณขึ้นนำ แล้วยิงลูกนี้ฉลับครับ พี่ปอครับพลิกติดครับ ดูสิไม่ว่าอะไรครับแล้วจะสวนสับขาหลอกแล้วโดนตัด เป็นลูกทุ่มของกินิการครับทุ่ม พอเล่นสั้นครับจะหลุดทางด้านขวาครับกระชาก ยังได้อยู่ครับเปิดเข้ามามาที่ปอนครับไหลให้เพื่อน ยังติดครับยังคงติด แล้วจะสวนครับมาที่หมูครับตรงนี้พลิก แต่โดนตัดครับต้องเคลียร์ บอลยังไม่ออกครับยังได้ครับเอาตรงนี้ปั๊มกันครับ เป็นปอนนะครับยังลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ครับ แล้วจ่ายเข้าไปตรงกลาง ยังจ่ายติดครับเอราวัณยังได้บอลนะครับแล้วตอกส้นมาเพื่อน จะหมุนจะม้วนครับอ่าครับคือหลังแก้ไขมาดีครับต้องเล่น แล้วโยนโด่งขึ้นมา โด่งไม่โดนครับอ่าลูกนี้นะครับน่าเสียดายครับว่าจะโหม่งส่งไปเพื่อนครับตรงกลาง แล้วโหม่งไม่โดนครับ ต้องรอฟังสัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับ บอลครับจับลงไม่ดีครับยังยังคงยังได้ครับ ยังคงม้วนคึง ยังได้อยู่ครับแล้วสุดท้ายจังหวะสุดท้ายโดนสไลด์ครับ แล้วได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ ลูกสไลด์นะครับ ต้องบอกว่าไม่ไม่อนุญาตให้สไลด์นะครับถ้าสไลด์ก็คือฟาวล์นะครับ แล้วเป็นลูกฟรีคิกของทาง กินิกัส แล้วเปิดเข้ามายิงลูกนี้ติดครับซ้ำอีกทียังเซฟได้ครับไข่ยังไม่แตกนะครับสำหรับกินิกัส ยิงควางยาวครับแล้วเบิ้ลมาหนึ่งจังหวะหลุดเบิ้ลโอ้โหครับเบิ้ลลึกไปครับเบิ้ลไม่ดีครับ บอลออกหลัง แล้วเสียงนกหวีดยาวจากผู้ตัดสินครับ หมดเวลาการแข่งขันครับ เอราวัณเอาชนะทางกินิการไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับ
ยังไงต้องขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ ทั้งสองทีมครับเชิญที่กลางสนามเลยครับทั้งกินนิการครับแล้วก็เอราวัณครับเชิญที่กลางสนามครับเดี๋ยวเข้าแถวเดินจับไม้จับมือกันก่อนครับ ก่อนเริ่มเกมแล้วก็หลังจบเกมครับยังไงต้องขอความร่วมมือครับทุกทีมครับเดินเข้าแถวแล้วก็จับไม้จับมือไม่ว่าทีมของพวกท่านจะแพ้หรือจะชนะครับยังไงต้องให้ความร่วมมือแล้วก็แสดงสปิริตให้กับกันและกันครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทั้งกินนิการแล้วก็